อ่าตอนนี้พาเบิ่งขี้เหล็กนะครับ พี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กนี่เขาตัดนะครับ ตัดบ่ให้มันขาด ให้มันแตกยอดไหม ตัดเครื่องงาครับ ตัดเครื่องงาแล้วก็หักลงนะครับ เสร็จแล้วนี่มันจะแตกขึ้นมาสิครับ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการเก็บยอดขี้เหล็ก นี่ครับ ตัดบ่ให้มันขาดนะครับ ตัดแค่นี้ครับ ตัดแล้วก็หัก พอหักแล้วมันจะแตก สามารถเพิ่มผลผลิตได้นะครับเนาะ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่ง ในการเพิ่มผลผลิต นี่คือขี้เหล็กปลูก ข้างสวนยางครับ อ่าปลูกความยาวอยู่ประมาณเก้าสิบเมตร เก็บทีหนึ่งก็ไปต้มได้หลายกิโลอยู่ครับ โอเค ครับผม